ไข่ดาวน่าจะกำลังทอดเนี่ยเหมือนเสียงทอดไข่ สังเกตป่ะว่าแบบ ทุกอันอะ เวลามันมีรสอะ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นรสชาติที่เผ็ดอะ มันจะจัดเนาะหมายถึงว่าเค็ม อะไรเงี้ยหวานเปรี้ยว <laughs> มันไปสุดอะ รสมันไปสุดอะ เธอกินผัดไทยยัง เข้มมาก
เช้านี้เราต้องเดินทางไปวังเวียง โดยนั่งรถไฟความเร็วสูงจีนลาวไป ก็เลยเรียกก๊อกก๊อกมูฟมารับจากโรงแรม ไปที่สถานีรถไฟ สำหรับคนที่กำลังจะจองตั๋วจองง่ายมากด้วยเว็บ LCR Ticket จากนั้นก็เลือกวันเวลาได้เลย ว่าจะไปตอนกี่โมง แล้วก็สำรองที่นั่งแล้วก็จ่ายเงินผ่านบัตรได้เลย
นั่งรถนานมาก ไกลมาก อากาศเย็นแอบหนาวไหม คอแห้งเลยเจ็บคอเลย นั่งรถ นานมาก ถึงสถานีรถไฟฟ้า ความเร็วสูงจีนลาวแล้วทุกคน ตื่นเต้นอะปกติดูแต่ในคลิป วันนี้ภูมิใจมากสำเร็จ ไม่มานี่ ของเยอะมากแต่แน่นอนว่าอันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือเช็คอิน ห้องน้ำอยู่ไหนต้องเช็คอินก่อน โอ้ยเลิศมากเลย กำลังรอรถไฟจะไปวังเวียง เป็นยังไงบ้างเคยดูแต่ในคลิป ที่สถานีอันเนี้ย เป็นไงบ้าง ปกติดูแต่ในคลิป อันนี้มา
ปกติ
ฮะ
ก็ปกติดี แต่แค่กลัวตรงเรื่องแค่ตั๋วแค่อะไรเงี้ย
ยังไงอะกลัวว่า
กลัวแบบขึ้นไม่ได้กลัวแบบเอาของมาแล้วต้องโดนเอาออก
ไม่โดนแล้วเพราะว่าเปลี่ยนตรงนู้นเราตรวจเรียบร้อย
แต่ก็ไม่โดนเพราะว่า เขา ตรวจเขาไม่ให้เอาของเหลวขึ้นเท่าไหร่นะ 100 มิลลิลิตร
100
เออแค่นั้นแหละ
คราวนี้กังวลต่อว่าขึ้นไปอ่ะ คือเราตั๋วมันก็มีเลขอยู่ใช่ปะว่าอยู่ขบวนไหนที่นั่งอะไรแต่แบบ เราก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงๆมันจะมั่วไม่มั่วเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง แต่อันเนี้ยรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจภูมิใจในตัวเองแล้วก็ดีใจมากที่แบบ ได้มาแล้วเพราะว่าปกติไม่ได้เที่ยวที่ไหนแล้วก็แบบมาครั้งแรกก็มาอย่างนี้เลย แล้วคือไอสถานีรถไฟฟ้า ความเร็วสูงอันเนี้ยปกติดูแต่ในคลิปใช่ไหมแต่วันนี้ได้มาจริงๆแล้วแบบก็ดีใจมากที่แบบทำได้ จองผ่านแอปเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตอนบรรยากาศตอนอยู่บนรถว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามาดูที่สถานีก่อนว่ามีอะไรบ้างจริงๆของเยอะมากเลยเดี๋ยวจะให้ดู นี่ที่เราคุ้นเคยกันดีอเมซอน แล้วก็มีอันนี้ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะลาว China Duty Free อ๋อ ก็คือสินค้าปลอดภาษีตรงนี้แต่มองไปมีแต่แบบมันเป็นแบบพวกแบบ เป็นไวน์เป็นเบียร์อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตรงนั้นก็คือน่าจะพูดเป็นพิพิธภัณฑ์ ศิลปะ ลาว Art Museum น่าจะแบบแนะนำแล้วก็ขายตั๋วซึ่ง เรามีแผนว่าตอนที่เรากลับมาเวียงจันทร์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปที่นี่แหละเพราะว่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟ แล้วก็มีพันคาเฟ่ไม่รู้พันไทยหรือเปล่าแต่โลโก้เหมือนเลยนะ แล้วก็กาแฟ ดาวตกลงกาแฟดาวใช่กาแฟของเราปะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีกาแฟลาวเมนูกาแฟลาว ที่ซื้อมาเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ก็คือกาแฟดาวกาแฟลาว
หวาน
แต่มีความเข้มและขม
แค่กินไม่ค่อยเหมือน
รสชาติดีแต่ที่พีคคืออันนี้ ไปยืนอยู่นานไม่รู้น้ำอะไรสรุปต้องถามพนักงานว่าน้ำชาเพราะว่ามันมีแต่ภาษาจีนอ่านไม่ออกเลย รสชาติก็คือโอเคนะ จืดๆแต่ก็มีกลิ่นหอมดี เดี๋ยวเจอทีตอนขึ้นรถไฟฟ้า ไปวังเวียงเดี๋ยวดูว่าบนรถไฟจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันรอรถไฟออก ตอนนี้รออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ได้ขึ้นรถแล้วต่อแถวแบบ ฉ่ำแบบคนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า ตอนนี้ขึ้นบนรถไฟฟ้าแล้ว จริงๆฉันนั่งนี่แต่ว่าคุณบอกว่าขอริมหน้าต่างก็ มีค่าเท่ากัน แต่จะบอกว่าโชคดีว่าไม่รู้เพราะว่าไปแอบดูว่า ที่นั่งไหนที่จะมองเห็นวิวสวยที่สุดก็บอกที่นั่งขวา ขวาพอดีเลย
แล้วก็มีนี้ด้วย
เอาไว้อ้วก
เอาไว้อ้วก
แต่จริงๆอ่ะเราอ่ะไม่ได้เลือกนะ เพราะว่าพอตอนซื้ออ่ะมันเหมือนกับที่นั่งมันมาเองเลย
ที่นั่งก็ใหญ่นะ
ใหญ่
ยืดขาได้สุดเลย แต่จะมีกลิ่นนะ แต่จะด้วยความที่เปิดแอร์
เออ โอเคเนาะ ตกประมาณ300เองอ่ะ
มีโต๊ะให้วางอาหารด้วย
เดี๋ยวให้ดูโต๊ะ พับมา แล้วก็ เราได้ที่นั่ง 18 A B C
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารบรรดาท่านขึ้นนั่งรถไฟ EMU ของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัด กรุณาเข้านั่งตามบ่อนนั่งระบุในปี้รถไฟของท่าน ขอให้บรรดาท่านนำกระเป๋า และเครื่องติดตัวของท่านไว้ในชั้นเก็บเมี้ยนเครื่องข้างเทิงของบ่อนนั่งให้มั่นเที่ยง สำหรับจอกน้ำ คันฮ่ม และเครื่องอื่นๆ
ตัวอุ่นๆปะ
แม่นบ่ให้เอาไว้ข้างเทิง โดยให้ฮักษาไว้ใกล้กับตัวท่าน เพื่อบ่ให้ตกใส่คนอื่นได้รับบาดเจ็บ ส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของท่าน ให้วางไว้จุดวางกระเป๋าขนาดใหญ่ที่ทางรถ
I haven't seen you in quite some time, but you keep appearing in my mind. I haven't heard you speak in quite some time, but I hear it as a chime. I think I'm in love with the thought of you replacing my deepest blues. I think I'm in love with the thought of you A love I don't wanna lose. I haven't seen you in quite a while, but you keep my heart racing, mile after mile. I know I don't know how you've changed in time, but if I could, I'd make you mine. I think I'm in love with the thought of you replacing my deepest blues. I think I'm in love with the thought of you,
เหมือนแบบฝนตกเลย มันเป็น โอ้ตรงนี้สวย
a love I don't wanna
ตรงนี้วิวดีมาก สวยอ่ะ
ฝนตก
The thought of you, the thought of you, the thought of you, the thought of you.
ใกล้จะถึงแล้วอีก
I think I'm in love with the thought of you replacing my deepest blues.
7 นาที ระหว่างทางวิวแบบสวยมาก โอ้โห
I think I'm in love with the thought of you, a love I don't wanna lose.
อันนี้คือรถไฟเข้าอุโมงค์แล้ว
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ. ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ, ກະລຸນາມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທີ່ຢູ່ທາງໜ້າຂອງຕູ້ລົດໄຟ ຕາມທິດທີ່ກຳລັງມຸ່ງໜ້າໄປ ເພື່ອກຽມລົງລົດ. ສ່ວນປະຕູດ້ານຫຼັງຂອງຕູ້ລົດໄຟ ແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະຂຶ້ນລົດ. ເນື່ອງຈາກການມີເວລາທີ່ສັ້ນ
ถึงแล้ว เร็วมาก เร็วเนาะ เร็วมาก
ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເປັນຜົນກະທົບຕໍ່ການເດີນທາງຂອງທ່ານ. ຂໍຂອບໃຈ
ถึงสถานีวังเวียงแล้ว เร็วมากเลย 50 นาทีคือ 50 นาที เป๊ะ เร็วกว่า 3 นาทีด้วย
Of the train. Please do not get up or walk around for passengers who have not arrived at the station, so as to avoid delay in the trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Vang Vieng Station.
ตอนนี้ถึงวังเวียงแล้ว มันสวยมาก ดู ดูภูเขาด้านหลัง สวยมาก เดี๋ยวให้เดินตรงนี้ แบบไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคน ว่ามันจะสวยขนาดนี้ สวยมาก สวยแบบว่าไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ สวยมากจริง ดู สวยเกินอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ไปถึงตรงที่พักที่เป็นภูเขาเลยนะ วิดีโอ วิดีโอ ชี้ให้ดูภูเขาหน่อย สวยไหม สวยมากเลย โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อ สวยมาก
ไม่สามารถติดต่อได้คืออะไรวะ
Yeah, I have the everything.
ตอนนี้เรากำลังไปที่พักแล้วทุกคน คือไซมอนริเวอร์ไซด์ ก็แชร์กันตกคนละ 40,000 กีบ สวยงามมาก
อันนี้คือที่พักของเราทุกคนดู ฟุบ สวยมาก
ถึงที่พักแล้วนะแม่
ตอนนี้อยู่ที่พักไซมอนริเวอร์ไซด์วังเวียงแล้วทุกคน คือแบบอยากจะหยิกตัวเองแรงๆแบบ มาจริงแล้วจริงเหรอเนี่ย วิวสวยมาก อันนี้นอนจากในห้องเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง กระจกตรงข้างระเบียงว่าเป็นยังไง นี่ทุกคน สวยมาก สวยเกิน สวยมากเลย สวยมาก